ก่อนฟังธรรมะนิดหน่อย คำตอบพุทธาเรา มีหลายบทหลายหลายตอน แต่มีบทหนึ่ง พระเจ้าพิจารณาเนืองเสมอ เรามีความแก่ธรรมดา จะต้องพ้นความแก่ไปไม่ได้ เรามีความเจ็บไข้ธรรมดา จะต้องพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ เรามีความตายธรรมดา จะต้องพ้นความตายไม่ได้ เราต้องคัดพรากจากของรัก บุคคลชอบใจนั้นไป เราเป็นกรรมของคน เป็นผู้รับผลของกรรม มีกรรมแรงเกิดมีกรรมเหล่าพัน มีกรรมเป็นเครื่องอาศัย เราทำอะไรไว้ ดีหรือชั่ว เราต้องรับผลของนั้น ด้วยการพิจารณาเรื่องนี้ ทำให้เรา มาสรุปตรงนี้เรียกว่า กฎแห่งกรรม เรื่องแก่เจ็บตายธรรมดาก็ดี ขึ้นอยู่ว่า ในเรื่องของ ธรรมชาติความแก่ก็ดี เจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บอะไรก็ดี ความตายซึ่งต้องติดตามมาก็ดี มันเป็นของกลางๆก็ตาม พิจารณากรรมก็คือว่า ไหนจะแก่แล้ว ให้แก่ด้วยบุญด้วยกุศล อย่าแก่ด้วยบาปด้วยกรรม ที่ไม่ดี ไหนจะป่วยแล้ว ก็ป่วยแต่กาย อย่าให้ใจเราป่วยไปด้วย ไหนจะตายทั้งทีแล้ว ต้องมีบุญที่สั่งสมไว้ดีแล้ว เพื่อช่วยในปรโลก นี่เรียกว่า สรุปท้ายเรื่องกฎแห่งกรรม ที่เป็นคำสอนหลักของพุทธศาสนา ที่อาจารย์สี ทุกหลายนั้นเกิดจากเหตุชั่วในเมืองไทย เวทนา ตรงนั้นเกิดจากเหตุดี คือในมรรคองค์แปด แล้วก็เป็นการดีว่า ทุกนั้น เป็นบทเรียน ให้เราหาเหตุของความทุกข์ เรื่องการพลาดก็เลย เรื่องเห็นเขาแก่จะตายก็เลย เราก็ต้องมาแก้ไขตัวเอง โดยเฉพาะ เรื่องของ เกี่ยวกับอาหารก็เลย การออกกำลังก็เลย การทำงานก็เลย การฝึกภาวนาก็เลย แต่ก่อนแล้วอาจจะ ไม่ค่อยสนใจ แต่ว่ามีการ ลงรับของบุคคลเกี่ยวข้อง เมื่อผ่านไปแล้วก็แล้วกันไป เราก็น้อมมาว่าเออ เมื่อเราอยู่แล้ว สี่อย่างนี้ควรลองหน่อย เรื่องอาหารก็ดี ออกกำลังกายก็ดี เรื่องการพักผ่อนก็ดี การนั่งภาวนาก็ดี มันจะมีส่วนช่วยเรา มีแต่กรรมที่ดีขึ้น อย่างนี้เรียกว่า เอาทุกข์กำหนดเรียน เอาความเพียรเป็นเรื่องช่วยตัวเอง เราก็จะได้มี จิตใจที่ดีขึ้น ไม่ปล่อยให้ความทุกข์มันครอบงำธรรมดา และไม่ได้มนตนาว่าการมาทำบุญทำทานนั้น มีส่วนได้พัฒนาจิตใจ ได้ยินได้ฟังแล้วทำตาม บทที่พระเจ้าแสดงไว้ดีแล้ว เราทั้งหลายก็จะมีความสุขเรือนยิ่งไป อันด้วยอำนาจของคุณรัตนรัตนตรัย ที่กุศลธรรมนี้ จงมีส่วนเป็นพระปัจจัย ช่วยเราให้นั้นพ้นจากทุกข์โรคโรคภัย อันตรายนานาประการ เพื่อประสบความสุขด้วย จะด้วยความใจ มีอายุวันนั้นด้วยกับพระ การนั้นใดท่านผลได้ดี โดยด้วยการนุสันทุกคนเดิน ยะถาวาริวังอาปุราบาริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเวทานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังอิปเมวะตมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปัน ยันโตปนรโรยะตามณิโชติระโรยะตา เนโย เววะ ยานุ หะโร เว เน วะ อัน โย โรเย อายุ อาวะ ราลเร ราล โอ ทะปะ รา ยะตา ธรรม นัง อา นัตติเมตระนังอัญญะ โมโนเมนะ เอ ระ โรริเวโหโร นา ริเว ธัมโมเว เอ โรริเดโห นา สังโฆเว เอ โร ริเด ตังกตวา Watanatham รัง โล มา รา